ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับหมอแชมป์เหมือนเดิมนะครับ <laughs> หลังจากไปเข้าป่าเก็บยากันนะครับ ตอนนี้ พอดีหมอแชมป์มีสูตรยาเด็ดๆนะครับนะตัวนี้เป็นยาทาภายนอกนะครับ ยาทารักษาเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินนะครับ เป็นยาที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์นะครับ นะวันนี้หมอแชมป์จะพามาต้มยานะครับ ส่วนผสมต่างๆก็ มีไปทางพวกเปลือกไม้นะครับ เป็นสมุนไพรที่มีรสเมาเบื่อซะส่วนใหญ่นะครับ เมาเบื่อก็จะแก้เกี่ยวกับพวกโรคผิวหนังอยู่แล้วนะครับ แก้พิษแก้โรคผิวหนังนะฮะ นะ วันนี้เป็นไงมั่งครับหมอแชมป์ไปลุยป่าสนุกไหมครับ
สนุกครับไม่โดนตำรวจค้น
โอ้วันนี้หมานครับ ไปทีไรเจอแต่ตำรวจทุกทีไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ รู้สึกหมานมากกับตำรวจนะครับนะวันนี้ก็เลยนะครับ ให้หมอแชมป์พูดถึงตัวยาตัวนี้ครับ
พี่พูดเลยครับ
นะ นะ งั้นนะครับ ตัวยาตัวนี้ มีเปลือกไม้อยู่ทั้งหมด
เก้าเลยครับ
9 ชนิดนะครับ
เก้าชนิดครับ
9 ชนิดนะฮะอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็มีลำโพงขาวลำโพงดำนะครับ ใช้ส่วนของต้นนะครับใช้ส่วนของต้นส่วนของใบนะอันนี้ใช้ทั้ง5นะครับ แล้วก็มี เปลือกเค็งนะครับเปลือกพันชาตินะฮะ เปลือกเค็งเปลือกพันชาติเปลือกอลางนะครับ เปลือกดูนะครับนะครบหรือยังครับหมอแชมป์ <laughs> เปลือกดู
เยา
นะครับ ต้นเยานะครับ
ต้นเยาสะเดา
แล้วก็เปลือกสะเดานะครับ นะมีทั้งหมด9ตัวยานะครับ ใช้ต้มตัวนี้ใช้ต้มเคี่ยวนะครับ ต้ม3เอา1ก็คือ เราใส่น้ำ3ส่วนนะครับเคี่ยวให้เหลือ1ส่วนนะครับ ก็นำไปใช้เป็นยาทาภายนอกนะครับ ทาภายนอกรักษา โรคสะเก็ดเงินนะครับ ตัวนี้เป็นยาสูตรพิเศษนะครับของหมอยาทางภาคอีสานนะ เดี๋ยวเราจะเอาตำรับนี้ไปใช้รักษาคนนะครับ ตอนนี้หมอแชมป์มีผู้ป่วยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับนะครับ
เสร็จแล้วก็จะไปลองรักษาให้ลุงเลยครับ
ครับครับ เดี๋ยวเรารอดูผลการนะครับ รอติดตามได้ที่เฟซของหมอแชมป์นะครับเฟซอะไรครับหมอแชมป์
ครับ เฟซครูบ้านนอกครับ
ครับครับรอติดตามผลนะครับ อันนี้เราก็มาต้มยากัน ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นการต้มเคี่ยวนะฮะ ต้องให้น้ำเหลือ1ส่วนเท่านั้นนะครับ ตัวยาก็จะเข้มข้นนะครับ ตัวยานี้ก็ทาได้ตลอดนะครับ นะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปดูผลการรักษานะครับ รอติดตามด้วยนะครับ ที่เฟซครูบ้านนอกนะครับ เฟซของหมอแชมป์นะครับ ที่บ้านไผ่ ครับ สวัสดีครับ